เคยเป็นกันไหมครับ นอนนอนอยู่ดีๆ ก็สะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึกซะงั้น แล้วทีนี้จะข่มตานอนต่อยังไง มันก็นอนไม่หลับไปจนเช้าเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่าจริง ๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้น แล้วเราจะรับมือกับมันยังไงดี ผมว่าหลายคนต้องเคยเจอสถานการณ์แบบนี้แน่ ๆ ครับ คือมันน่าหงุดหงิดมากเลยนะ ที่จู่ๆก็ตื่นมากลางดึก แล้วสมองมันก็ดันแล่นไม่หยุด คิดเรื่องนั้นเรื่องนี้วนไปวนมาเต็มหัวไปหมด เอาละครับ สิ่งแรกเลยที่เราต้องปรับความเข้าใจกันใหม่ก็คือการตื่นขึ้นมากลางดึกเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องผิดปกติอะไรเลยนะครับ แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของวงจรการนอนหลับตามธรรมชาติของคนเรานี่แหละ โอเค ถ้ามันเป็นเรื่องปกติ แล้วทำไมล่ะ ทำไมหลายคนถึงตื่นเวลาเดิมเป๊ะๆ อย่างกับตั้งนาฬิกาปลุกไว้ โดยเฉพาะช่วงตีสามคำตอบมันซ่อนอยู่ในนาฬิกาชีวภาพของร่างกายเราเองครับ เรื่องของเรื่องก็คือในช่วงระหว่างตีหนึ่งถึงตีสามอุณหภูมิร่างกายของเราจะลดลงไปถึงจุดที่ต่ำที่สุดครับ ก่อนที่มันจะค่อยๆ อุ่นขึ้นมาใหม่เพื่อเตรียมตัวสำหรับวันใหม่ ซึ่งจังหวะนี้นี่เองที่ทำให้สมองเราเปลี่ยนจากการหลับลึกมาเป็นหลับตื้น แล้วก็เลยทำให้เราตื่นง่ายขึ้นนั่นเอง ย้ำอีกทีนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงที่ว่าเนี่ยมันเป็นกระบวนการทางชีววิทยาตามธรรมชาติล้วนๆเลย ไม่ได้เป็นสัญญาณของปัญหาสุขภาพอะไรทั้งนั้น และมันก็เกิดขึ้นกับทุกคนด้วย เพราะว่าปัญหาจริง ๆ มันไม่ได้อยู่ที่การตื่นครับ แต่มันอยู่ที่ว่าพอเราลืมตาตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ย เราทำอะไรต่อต่างหาก นี่แหละคือตัวตัดสินเลย ว่าเราจะกลับไปหลับต่อได้ในไม่กี่นาที หรือจะต้องนอนตาค้างนับแกะไปอีกเป็นชั่วโมง เพราะฉะนั้นจุดที่สำคัญที่สุดก็คือ เราต้องรู้ให้ได้ครับว่าพฤติกรรมอะไรบ้าง ที่มันกำลังทำลายโอกาสในการกลับไปหลับต่อของเราแบบไม่รู้ตัว เอาล่ะ เรามาดูกันเลยดีกว่า อย่างที่เห็นในตารางนี้เลยครับ มีหลายอย่างมากที่เราเผลอทำกันเป็นนิสัยเลย อย่างแรกที่โดนกันบ่อยสุดๆ คืออะไรครับ คว้าโทรศัพท์ขึ้นมาดูเวลา พฤติกรรมพวกนี้แหละครับ คือตัวการที่ไปปลุกสมองของเราให้ตื่นตัวเต็มที่เลย โอ้โห คำเปรียบเทียบนี้คือเห็นภาพชัดมากเลยครับว่าทำไมการพยายามบังคับให้ตัวเองหลับมันถึงไม่ได้ผล ก็เพราะยิ่งเราพยายามมากเท่าไหร่ สมองกับร่างกายเรามันก็จะยิ่งตื่นตัวมากขึ้นเท่านั้น มันคือการออกแรงผิดที่ผิดเวลาแบบสุดๆเลย แล้วทีนี้เราควรจะทำยังไงดีล่ะ ไม่ต้องกังวลไปครับ เรามาดูกลยุทธ์ที่มัน work จริง ๆ ที่ผู้เชี่ยวชาญเขาแนะนำกันดีกว่า รับรองว่าได้ผลแน่นอน มันมีเทคนิคอย่างหนึ่งครับที่เรียกว่าการบำบัดโดยการควบคุมสิ่งเร้า ฟังดูเหมือนจะยากนะ แต่จริงๆหลักการมันง่ายมากเลยครับ ก็คือเราต้องทำลายความเชื่อมโยงผิดๆระหว่างการอยู่บนเตียง กับความรู้สึกหงุดหงิดหรือตื่นตัว อย่างเช่น ถ้าเราชอบเอาคอมมาทำงานบนเตียงบ่อยๆ สมองมันก็จะจำว่าเตียงไม่ใช่ที่สำหรับนอนนั่นเอง ขั้นตอนง่ายๆ แต่ได้ผลดีมากเลยครับ เรียกว่ากฎ สิบห้า นาที คือถ้าตื่นมาแล้วนอนพลิกไปพลิกมาเกิน สิบห้า นาทีและยังไม่หลับนะ ให้ลุกออกจากเตียงเลยครับ แล้วไปทำอะไรเบาๆที่ห้องอื่น พอรู้สึกง่วงจริงๆ ค่อยกลับมานอน วิธีนี้จะช่วยฝึกสมองเราใหม่ ว่าเตียงมีไว้สำหรับนอนเท่านั้น เป้าหมายหลักของเราก็คือการลดอัตราการเต้นของหัวใจ แล้วก็ทำให้ระบบประสาทมันสงบลง เพื่อเปิดทางให้การนอนมันเกิดขึ้นมาเองตามธรรมชาติครับ โดยที่เราไม่ต้องไปพยายามบังคับหรือฝืนมันเลย แต่ว่าเรื่องมันยังไม่จบแค่กลางคืนนะครับ เพราะว่าสิ่งที่เราทำในวันรุ่งขึ้นเนี่ย ก็สำคัญไม่แพ้กันเลยที่จะช่วยให้เราทำลายวงจรการนอนไม่หลับนี้ได้ อันนี้หลายคนพลาดเลยครับ คือพอเมื่อคืนนอนไม่ดี วันนี้ก็เลยอัดกาแฟเข้าไปเยอะๆ หรือไม่ก็รีบเข้านอนตั้งแต่หัวค่ำก็ชดเชย ซึ่งจริง ๆ แล้วมันกลับยิ่งทำให้ปัญหานี้แย่ลงไปอีกในระยะยาวนะครับ เพราะมันไปทำให้นาฬิกาชีวิตของเรามันรวนหนักกว่าเดิม และถ้าอยากจะแก้ปัญหานี้ในระยะยาวนะครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านการนอนเขาก็มีกฎที่จำง่ายๆมาฝากกัน เรียกว่ากฎ สิบขีดสามขีดสองขีดหนึ่งขีดศูนย์ครับ ซึ่งแต่ละตัวเลขเนี่ยก็มีความหมายของมันอยู่ ซึ่งทำตามได้ไม่ยากเลย เอาละครับ มาถึงตรงนี้แล้ว เราลองมาย่อยข้อมูลทั้งหมดให้เหลือแต่แก่นที่เป็นหัวใจสำคัญที่สุดของการนอนหลับอย่างมีคุณภาพกันดีกว่า สิ่งที่จำเป็นที่สุดเลยก็คือเราต้องปรับทัศนคติของเราก่อนครับ เลิกยึดติดกับความคิดที่ว่าการนอนที่ดีคือต้องหลับยาวรวดเดียวแบบไม่ตื่นเลย เพราะในความเป็นจริงแล้วมันเป็นไปไม่ได้ครับ นี่คือ keyword ที่สำคัญที่สุดเลยเลยครับ การนอนเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่เราต้องพยายามสร้างขึ้นมา แต่เป็นสิ่งที่เราต้องปล่อยให้มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ยิ่งเราพยายามบังคับตัวเองให้หลับมากเท่าไหร่ ร่างกายก็จะยิ่งต่อต้าน และก็ทำให้เรานอนไม่หลับมากขึ้นเท่านั้น สุดท้ายแล้วนะครับ ปัญหาจริง ๆ มันไม่ได้อยู่ที่การตื่นเลย แต่มันอยู่ที่การตอบสนองของเราต่างหาก แค่เราเปลี่ยนการตอบสนองจากความตื่นตระหนก ความกังวล มาเป็นการยอมรับอย่างสงบ แค่นี้ก็จะสามารถเปลี่ยนความสัมพันธ์ที่เรามีต่อการนอนไปได้อย่างสิ้นเชิงเลยครับ ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะ คืนนี้อาจจะเป็นคืนแรกที่ได้นอนหลับสบายตลอดคืนก็เป็นได้